เมื่อไม่นานมานี้มีข่าวเกี่ยวกับคดีทำร้ายร่างกายจนเหยื่อเนี่ยเกือบถึงแก่ชีวิต แต่ที่แย่กว่านั้นคือตำรวจไม่สามารถตามจับคนร้ายได้ทำให้คนร้ายยังคงลอยนวลอยู่ โดยเหยื่อนั้นมีหลายราย เช่น ปอด หลอดลม ถุงลม เป็นต้น จากการให้การของเหยื่อพบว่า คนร้ายจะทำการกันเป็นกลุ่ม และโจมตีอย่างเงียบเชียบ อาจเป็นเรื่องไม่น่าเชื่อ แต่ไม่ว่าใครก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เราไม่สามารถมองเห็นตัวคนร้ายได้ พวกเขามีขนาดเล็กกว่าหนึ่งในยี่สิบห้าของเส้นผ่านศูนย์กลางเส้นผมคนเรา นั่นหมายความว่ามันเล็กจนเราไม่สามารถมองเห็นได้ รู้ตัวอีกทีก็เสียท่าให้คนร้ายไปแล้ว ขณะนี้เหยื่อถูกทำร้ายจนไม่สามารถออกมาให้การได้มาก แต่โชคดีที่มีผู้เห็นเหตุการณ์อยู่สองคน คนแรกเล่าว่าเห็นเหยื่อกำลังถูกรุมทำร้าย ซึ่งบริเวณนั้นมีการรวมตัวของก๊าซพิษ โดยเฉพาะซัลเฟอร์ไดออกไซด์และออกไซด์ของไนโตรเจน รวมถึงสารพิษอื่นๆด้วย ถึงแม้จะมองไม่เห็น แต่ทั้งเหยื่อและผู้เห็นเหตุการณ์ก็สามารถสัมผัสถึงมันได้ และอีกรายหนึ่งบอกว่า ขณะที่เขาได้เดินผ่านถนนที่มีอุตสาหกรรมรายล้อม และมีการเผาในที่โล่ง ขณะนั้นก็พบว่ามีคนกำลังถูกทำร้าย แต่ตอนนั้นเขาตกใจและไม่มีความรู้มากพอที่จะช่วยเหลือเหยื่อได้เลย เมื่อคดีนี้โด่งดังขึ้น และเริ่มมีเหยื่อมากขึ้น ทางทีมนักสืบอย่างเราจึงนิ่งนอนใจไม่ได้ และพยายามจะหาวิธีจับตัวคนร้าย แต่ในเมื่อเรามองไม่เห็น เราจะจับคนร้ายได้ยังไงล่ะ ด้วยเหตุนั้นทางเราจึงคิดค้นและสร้างสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมา ซึ่งจะสามารถหาตัวคนร้าย และวัดออกมาเป็นค่า เอ คิว ไอ ได้ ซึ่งจะแบ่งได้เป็นสี ตามจำนวนการรวมตัวของพวกคนร้าย ดังนี้คือ สีฟ้า ศูนย์ถึงยี่สิบห้า สีเขียว ยี่สิบหกถึงสามสิบเจ็ด สีเหลือง สามสิบแปดถึงห้าสิบ สีส้ม ห้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบ และสีแดงมีค่า เอ คิว ไอ เก้าสิบเอ็ด ขึ้นไป ซึ่งจากผลการวิเคราะห์แล้ว แค่ระดับสีเหลือง พวกมันก็ร้ายกาจจนสามารถทำให้เหยื่อเริ่มบาดเจ็บได้แล้ว อีกประเด็นคือ เหยื่อไม่ได้ถูกทำร้ายเพียงครั้งเดียวเท่านั้น แต่การบาดเจ็บจะรุนแรงขึ้นเมื่อถูกโจมตีหลายๆ ครั้ง เราพบว่าคนร้ายมักจะโจมตีผ่านทางรูจมูก ในระยะแรกอาจจะไม่เกิดอาการ แต่เมื่อถูกโจมตีซ้ำแล้วซ้ำอีก มันจะทำให้เหยื่อเกิดอาการเจ็บโพรงจมูก ไอเป็นเลือด และอย่างเลวร้ายที่สุด อาจนำไปสู่โรคหลอดเลือดและหัวใจเรื้อรัง หรือมะเร็งปอดได้ แล้วเราจะป้องกันได้ยังไงบ้างล่ะ อย่างแรกสุดเลย คือการใส่หน้ากากอนามัย มันก็จะช่วยให้คนร้ายไม่สามารถเข้าทำร้ายร่างกายเราได้โดยตรง แต่ถ้าจะให้ดี โลกของเรามีสิ่งที่เรียกว่าหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า อยู่ สิ่งนี้อาจมีราคาแพงกว่าหน้ากากปกติ แต่รับรองว่ามีประสิทธิภาพการป้องกันคนร้ายได้ดีกว่า นอกจากนี้เราควรพยายามหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้ง โดยเฉพาะการเล่นกีฬา เพราะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะใส่หน้ากากอนามัยขณะออกกำลังกายไปด้วย อีกอย่างคือ ดื่มน้ำสะอาดให้มากๆ ประมาณ แปดถึงสิบ แก้วต่อวัน เพื่อขับของเสียออกจากร่างกาย และทำให้เราสุขภาพดีขึ้น และยิ่งสุขภาพเราดีเท่าไหร่ คนร้ายก็จะเข้าถึงเราได้ยากเท่านั้น ทั้งหมดนี้ทางทีมสอบสวนได้ร่วมกันตั้งชื่อคดีนี้ว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกสิ่งที่เรากล่าวมาตั้งแต่ต้น เป็นเพียงส่วนหนึ่งของคดีนี้เท่านั้น หากเราช่วยกันลด หรือกำจัดแหล่งชุกชุมของคนร้าย อย่างบริเวณที่มีการคมนาคมหรือการเผาได้ เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการลดจำนวนคนร้ายได้เช่นกัน เราเชื่อว่าสักวัน คนร้ายกลุ่มนี้จะมีจำนวนน้อยลง จะไม่มีผู้เคราะห์ร้ายจากคนร้ายเหล่านี้ และคดีนี้จะถูกปิดลงโดยยุติธรรมอย่างแน่นอน